สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CABAL อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นใหม่นะครับสมัคร ID ใหม่เนี่ยรับไอเทมฟรียกเซตกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่สนใจจะเล่นเกม CABAL แต่ว่าคิดว่าตามของไม่ทันหรือว่าทำของไม่ทันผู้เล่นเก่าเนี่ยตอนนี้นะครับ CABAL ได้มีโปรโมชั่นนะครับถ้าหากว่าเราสมัคร ID นะครับผมตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้รับไอเทมสุดพิเศษนะครับเป็นไอเทมเซตบวก 15 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเงื่อนไขหลักๆของกิจกรรมนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าต้องเป็น ID ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ และไอเทมที่จะได้รับเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับผม 1 ก็คือเซต Sig Metal นะครับบวก 15 นะครับทั้งเสื้อมือเท้าอาวุธนะครับได้ทั้งครบเซตเลยนะครับบวก 15 เพียงแต่ว่าทั้งหมดนั้นนะครับจะมีอายุการใช้งานเพียง 60 วันเท่านั้นหรือว่า 2 เดือนนั่นเองนะครับแต่เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือพรีเมียมแพลตินัมนะครับนั่นก็คือได้พรีเมียมฟรีระยะเวลา 7 วันนะครับโดยไอเทมเซตบวก15เนี่ยจะถูกนับวันก็ต่อเมื่อเรารับออกมาจากคลังนะครับส่วนพรีเมียมแพลตินัมเนี่ยจะได้รับทันทีตั้งแต่เรารับไอเทมกิจกรรมเข้าไปนะครับโดยรายละเอียดคร่าวๆของชุดบวก15นะครับผมจะมีดังนี้นะครับ เสื้อซิกนะครับจะเป็นซิกบวก15 amp 7นะครับในสล็อตเนี่ยจะเป็น HP ทั้ง2สล็อตเลยนะครับส่วนมือนะครับจะเป็นมือบวก15นะครับ amp 7นะครับในสล็อตจะเป็น defense ทั้ง2รูนะครับรองเท้านะครับผมจะเป็นบวก15นะครับ amp 7ในสล็อตก็จะเป็นเลือดทั้ง2รูนะครับ ส่วนหัวนะครับจะเป็นหัวคลิ40นะครับไม่ใช่ amp 16นะจริงๆจะเป็นคลิ40นะครับก็คือหัว craft cri 16แล้วก็เป็นคลิในรู24นะครับก็คือรวมกันแล้วก็จะเป็นคลิ40นั่นเองนะครับส่วนอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยจะเป็นบวก15เหมือนกันนะครับก็จะเป็นอาวุธตามสายอาชีพของแต่ละคนนะครับโดยออฟเนี่ยจะเป็น rate 7 cri 28ทั้ง2ข้างนะครับเท่าที่ผมได้รับมานะไม่ใช่ amp 32กับ amp 16ตามหน้าเว็บนะครับ โดยวิธีการร่วมกิจกรรมนะครับผมหลังจากที่เราสมัคร ID ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคลิกนะครับตรงคำว่ารับรางวัลกิจกรรมนะครับหรือว่าคลิกตรงคำว่าคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยระบบจะให้เราทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราล็อกอินด้วย ID ใหม่ที่เราเพิ่งทำการสมัครเข้าไปนะครับโดยหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเกมจะนำเรามาสู่หน้ากิจกรรมนะครับให้เราเลือกไปที่กิจกรรม Newcomer นะครับหลังจากที่กดเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการไอเทมของเซตอาชีพไหนนะครับ ก็สามารถเลือกเซตไอเทมของอาชีพที่ต้องการได้ซึ่งของรางวัลเนี่ยจะถูกย้ายเข้าไปสู่ในช่อง cash ในเกมโดยอัตโนมัตินะครับ โดยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ID ที่จะได้รับไอเทมเนี่ยต้องเป็น ID ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็สามารถรับกิจกรรมได้ทั้งเซิร์ฟ Scorpio แล้วก็เซิร์ฟ Virgo นะครับ ต้องเป็น ID ที่สมัครใหม่เท่านั้นด้วยนะครับ น่าจะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้เล่นที่ต้องการจะเล่นใหม่นะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากลองเล่นอาชีพอื่นที่ตัวเองไม่เคยเล่นเนี่ยแล้วแบบขี้เกียจทำของไม่มีงบทำของเนี่ยก็มาลองสมัครใหม่แล้วก็มาเล่นใหม่ดูได้นะครับ เพราะว่ามีพรีเมียมให้ตั้ง 7 วันนะครับผมว่า 7 วันเนี่ยน่าจะ 160 150 ได้สบายเลยนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย